การย้ายทีมของฟิลิเป้ คูตินโญ่ช่วยเปลี่ยนแปลงกลยุทธ์ด้านการซื้อขายของลิเวอร์พูลให้ดีขึ้น นี่คือคำยืนยันจากปากของเป๊ป ลินเดอร์ มือขวาข้างกายของเยอร์เก้น คล็อปป์นายใหญ่เฮฟวี่เมทัลแห่งถิ่นแอนฟิลด์วันนี้ Liverpool Daily by Sir-Oh จึงอยากจะขอพาเพื่อนๆ มาติดตามคำให้สัมภาษณ์ดังกล่าวของเขาแบบเต็มๆถึงเรื่องนี้กัน แต่ก่อนอื่นขอขอบคุณผู้สนับสนุน หากใครอยากสนุกตื่นเต้นเร้าใจเว็บไซต์ที่น่าเชื่อถือ มั่นคง การันตี และมั่นใจได้ รวมถึงคนที่อยากให้การเลิกสูบบุหรี่ของคุณกลายเป็นเรื่องง่ายเพียงนิดเดียว คลิกได้ที่ลิงก์ด้านล่างเลยครับ ลิเวอร์พูลเป็นสโมสรที่ปั้นซูเปอร์สตาร์ดังขึ้นมา ทดแทนกันอยู่ได้ตลอดเวลา แต่ในอดีตที่ผ่านมา พวกเขาก็กลายมาเป็นทีมที่ปั้นนักเตะขึ้นมามากมาย เพื่อส่งออกให้กับสโมสรยักษ์ใหญ่รายอื่นๆ ในทวีปยุโรปเสียมากกว่า นั่นจึงกลายมาเป็นเหมือนเทรนด์ที่ต่อเนื่องกันมาไม่รู้จบทำให้ทีมดังจากเมอร์ซี่ไซด์ในอดีต ไม่สามารถเดินหน้าไล่ล่าความสำเร็จอย่างที่ควรจะเป็น การตัดสินใจย้ายทีมทำตามความฝันของฟิลิเป้ คูตินโญ่ไปอยู่กับบาร์เซโลนาย้อนกลับไปเมื่อเดือนมกราคมในปี 2018 ด้วยสนนราคา 142 ล้านปอนด์เกิดขึ้นหลังการย้ายทีมของสตาร์ดังคนสำคัญของสโมสรมากหน้าหลายตา ไม่ว่าจะเป็นเฟร์นันโด ตอเรส ราฮีม สเตอร์ลิง หรือแม้กระทั่งหลุยส์ ซัวเรส สุดท้ายลิเวอร์พูลจึงตื่นจากภวังค์และรู้ตัวเสียทีว่าพวกเขาจะปล่อยให้เหตุการณ์เช่นนี้เกิดต่อไปอีกไม่ได้แล้ว หากหวังกลับมาทวงความยิ่งใหญ่ในวงการฟุตบอลอีกครั้ง ทั้งนี้เป๊ป ลินเดอร์เป็นคนที่ออกมาเปิดเผยว่าการย้ายทีมของคูตินโญ่เป็นเหมือนตัวจุดประกายให้ลิเวอร์พูลภายใต้การนำทีมของเยอร์เก้น คล็อปป์ต้องหันมาเอาจริงเอาจังกับการเปลี่ยนแปลงเรื่องเหล่านั้น ใช่เลย นั่นทำให้เรารู้สึกตัวในด้านกลยุทธ์ขึ้นมาในทันที ลินเดอร์กล่าว ความแตกต่างระหว่างสโมสรระดับท็อปของยุโรปกับทีมที่รองลงมาก็คือสโมสรระดับท็อปนั้นจะสามารถรั้งตัวนักเตะที่เก่งที่สุดของพวกเขาเอาไว้ได้ยาวนานกว่ามาก ลิเวอร์พูลยังไม่ใช่สโมสรระดับท็อปหากย้อนกลับไปในตอนปี 2018 มันมีนักเตะหลายคนของเราที่ต้องการย้ายออกจากสโมสรไป เพราะพวกเขาอยากจะก้าวขึ้นไปอยู่ในจุดที่สูงกว่าเดิม ตอนที่เราได้แชมป์แชมเปี้ยนลีกเมื่อปี 2019 นั่นทำให้เรารู้สึกได้ทันทีว่าเราจำเป็นต้องทำทุกอย่างเพื่อเก็บทีมชุดนี้เอาไว้ด้วยกัน ซึ่งหากทำได้สำเร็จ นั่นจะเป็นสิ่งที่สำคัญยิ่งกว่าการไปซื้อนักเตะคนใดก็ตามเข้ามาร่วมทีม บางครั้งคุณมัวแต่ไปมองหาทอง แต่คุณกลับโยนทองที่มีอยู่แล้วทิ้งออกไป ผมเองยังมีความเชื่อมั่นในตัวบรรดาดาวรุ่งทั้งหลายด้วย เราจำเป็นต้องถ่ายเลือดใหม่ ให้นักเตะเหล่านั้นได้เข้ามาสู่ทีม นั่นเป็นธรรมชาติของชาวดัชอย่างผม และตัวผมเองก็เคยมีประสบการณ์ในการฝึกสอนที่ FC ปอร์โตมา เทรนต์ อเล็กซานเดอร์ อาร์โนมาอยู่กับอะคาเดมี่ของเรา และขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่ได้ เช่นเดียวกับในรายของโจโกเมส ในตอนนี้ดาวรุ่งที่มีพรสวรรค์อย่างเคอร์ติส โจน ฮาวิเอเลียต และเนโกวิลเลียมกำลังก้าวขึ้นมา คุณสามารถทำเช่นนั้นได้ หากแกนหลักของทีมยังคงอยู่ด้วยกันเป็นเวลานาน และมีจิตใจที่เหมาะสม แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้างกับความให้สัมภาษณ์ดังกล่าวของเป๊ป ลินเดอร์แสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย หากชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องเรานะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ